เจริญในธรรมโยม ครั้งนี้ฟังและพิจารณาดูพระสูตร
จงเจริญสมาธิ จักรู้อริยสัจตามเป็นจริง พระองค์ตรัสกับภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีจิตเป็นสมาธิแล้ว ย่อมรู้ได้ตามเป็นจริง รู้ได้ตามเป็นจริงซึ่งอะไรเล่า รู้ได้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีจิตเป็นสมาธิแล้ว ย่อมรู้ได้ตามเป็นจริง ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดของทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เถิด เอวัง โยม คำว่าประกอบโยคกรรม การกระทำโยคกรรม หรือประกอบความเพียร การทำความเพียร เพื่อให้รู้ได้ตามที่เป็นจริงซึ่งอริยสัจสี่ จะได้ยินพระศาสดาชี้ชวน วิงวอนในพระสูตรต่างๆบ่อยมาก โยคกรรมหรือความเพียรที่ให้กระทำตามพระสูตรนี้คือการเจริญสมาธิ โยม การกระทำเพื่อให้รู้อริยสัจสี่ในพระสูตรอื่นก็มี พระองค์ตรัสถึงการหลีกเร้น ซึ่งมีอานิสงส์ให้รู้อริยสัจสี่ได้เหมือนกัน การหลีกเร้นก็คือหลบออกไปอยู่ผู้เดียว เพื่อทำสมาธิ โยม มาพิจารณาว่าการเจริญสมาธิเป็นเหตุให้รู้อริยสัจสี่ได้อย่างไร เมื่อทำสมาธิด้วยการเจริญอานาปานสติ เอาจิตมารู้ลมหายใจที่หายใจเข้าและหายใจออกอยู่ ทำให้จิตสงบจากความคิดในเรื่องกามและอกุศลธรรม หรือนิวรณ์ห้าดับแล้ว แต่ด้วยอนุสัยคือความเคยชินเป็นธรรมชาติ จิตมันก็จะไม่อยู่กับลม หลุดหลงไปคิดเรื่องต่างๆ เมื่อมีสติระลึกได้ก็เอาจิตมารู้ลมหายใจใหม่ ในขณะมีสติระลึกได้นั้นเกิดขึ้น ความหลงไปคิดในเรื่องต่างๆก็ดับ เอาจิตมารู้ลมหายใจ ความรู้ลมก็เกิด ตรงนี้ก็คืออาการดับของความคิดที่หลงไป และมีสติเกิดการรู้ลมใหม่ หรือจะพูดกันว่าเกิดดับ อาการที่เกิดขึ้นและดับไปนี้ เป็นอาการของทุกข์ แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความตายคือดับก็เป็นทุกข์ นี้เป็นทุกข์ เป็นอริยสัจสี่ข้อที่หนึ่ง การเกิดของทุกข์เกิดจากใจหลงไปรับรู้ธรรมารมณ์ เรียกว่าผัสสะหรือสัมผัส นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นอริยสัจสี่ข้อที่สอง ก็ต้องดูในสายปฏิจจสมุปบาท ความดับของทุกข์ มีได้เพราะดับไปเองตามธรรมชาติ สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ตรงนี้ไม่ดี ความทุกข์จะอยู่กับเรายาว ความดับของทุกข์อีกอย่างมีได้ไม่ธรรมดา เพราะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระศาสดาแล้ว เอามาปฏิบัติ คือมีสติระลึกได้ เอาจิตมารู้ลมหายใจ หรือละความเพลิน ความทุกข์ก็ดับ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นอริยสัจสี่ข้อที่สาม การมีสติระลึกได้ เอาจิตมารู้อยู่กับลมหายใจ หรือการละความเพลินนี้ เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นอริยสัจสี่ข้อที่สี่ หรือมรรคมีองค์แปด มีแปดข้อสรุปเหลือสาม คือปัญญา ศีล สมาธิ สรุปเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนา สรุปเหลือหนึ่งคืออานาปานสติ ก็คือการเอาจิตมา อยู่กับลมหายใจ โยม แค่เอาจิต มารู้ลมหายใจที่หายใจเข้าและหายใจออก พยายามให้รู้อยู่ให้ตลอด หากมันหลุดไปคิดเรื่องต่างๆ ก็ให้รู้ว่ามันหลงไปเกิดในนามธรรม เมื่อมีสติระลึกได้ จิตดวงนั้นดับ มารู้ลมหายใจ จิตดวงใหม่เกิด รูปเกิด ให้เห็นว่ามันดับ มันเกิดอยู่อย่างนี้ ทำแค่นี้เดี๋ยวก็จะเกิดปัญญาได้ทรัพย์ใหญ่ คือความเป็นอริยบุคคลนะ โยม การทำสมาธิ พระศาสดาตรัสว่าเป็นความสุขในปัจจุบัน เป็นเหตุให้เราพ้นทุกข์ได้อย่างไร คือขณะนั่งสมาธิ เอาจิตอยู่กับลมหายใจ ก็ไม่ได้ทำอะไรทางกาย ทางวาจา หรือแม้ทางใจ ทุกอย่างอยู่ในความสงบ ความสงบคือความสุขอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้ คิดว่าความสุขต้องสนุกสนานจากกามคุณห้า คือจากรูปที่เห็นด้วยตา จากเสียงที่ฟังด้วยหู จากกลิ่นที่ดมด้วยจมูก จากรสที่ลิ้มด้วยลิ้น จากโผฏฐัพพะที่ถูกต้องด้วยกาย ตามอนุสัยที่ตัวเองชอบ ความสุขเหล่านั้นเป็นทุกข์อย่างหนึ่ง และเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ในปัจจุบัน เป็นสุขที่ควรกลัว มีทั้งเหนื่อยกาย เหนื่อยปาก เหนื่อยใจ และมีวิบากที่ทำให้ไปเกิดในอบายทุกขติ แต่ความสุขสงบ มีวิบากที่ทำให้ไปเกิดในสุคติ และเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ ก็คือนิพพาน ไม่ต้องเกิดอีก เมื่อไม่เกิดก็ไม่มีแก่และไม่มีตาย หากไม่รู้คำสอนของพระศาสดา โอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็มีน้อย แค่อย่างละเศษฝุ่นที่ปลายเล็บเมื่อเทียบกับดินในมหาปฐพี โยม การทำสมาธิเมื่อจิตสงบจากความคิดเรื่องกามและอกุศลธรรม ก็จะสามารถรู้เห็นการเกิดและการดับของจิต หรือวิญญาณได้ง่าย เมื่อเห็นการเกิดการดับของจิตหรือวิญญาณ ก็จะรู้ตามพระศาสดาบอกสอน ว่าจิตหรือวิญญาณเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะเราเห็นมันเกิด มันดับอยู่ แต่เราก็ไม่ได้ตายไปตามมัน มันก็ต้องเป็นคนละอย่างกัน ต้องดูพระสูตรสิ่งใดไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย เมื่อรู้เมื่อเห็นอย่างนี้ พระศาสดาก็ให้เห็นด้วยปัญญาที่ถูกต้องว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เพื่อถอนความยึดมั่นถือมั่นในจิต หรือในมโนคือใจ หรือในวิญญาณ หรือในขันธ์ห้า เมื่อถอนความยึดมั่นได้ความทุกข์ก็จะน้อยลง จนถึงหมดไปได้ โยม การที่เราจะเข้าใจอย่างนี้ทำอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ได้ ต้องได้ยินได้ฟังคำสอนของพระศาสดา จึงจะสามารถปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ได้นะ เจริญธรรม